ด้านเจ้าของสวนปาล์มที่จังหวัดพังงาอาละวาดเหตุคนร้ายขโมยตัดผลปาล์มบ่อยครั้ง สุดช้ำแจ้งความตำรวจยังจับไม่ได้แถมบอกให้ยิงคนร้ายเองค่ะ นางสาวนิรดีรักษามั่นได้เปิดเผยค่ะว่าที่ผ่านมามีคนร้ายเข้ามาขโมยตัดปาล์มน้ำมันของเกษตรกรในพื้นที่อยู่เป็นประจำ ส่วนในสวนครอบครัวตัวเองก็หลายครั้งแล้ว ซึ่งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คนร้ายได้เข้ามาขโมยตัดปาล์มอีกครั้ง จึงได้มีการแกะรอยจากกล้องวงจรปิด พร้อมได้ติดตามไปร้านรับซื้อค่ะ จึงได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน สภ.ทับปูด เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งว่าจะติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้แล้วจนจนตอนนี้นะคะ ผ่านมา ยี่สิบ วันก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ค่ะ
และล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ตนเองก็ได้เข้ามาที่สวนนะคะ เพื่อที่จะให้คนรับซื้อค่ะ ส่งคนงานเข้ามาตัดปาล์มไปขาย ก็ตกใจค่ะ เมื่อพบว่าปาล์มน้ำมันถูกคนร้ายขโมยตัดไปเกือบทั้งสวน ทิ้งร่องรอยปาล์มเอาไว้ค่ะ เป็นทางปาล์มนะคะ ทิ้งเอาไว้ คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายเดิมที่เหิมเกริมได้ใจว่าขโมยไปแล้วไม่โดนจับค่ะ จึงรีบโทรศัพท์แจ้งพนักงานสอบสวนนะคะ คนที่เคยแจ้งความไว้ว่าถูกขโมยตัดปาล์มอีกแล้วค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ได้ตอบว่าขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่ ถ้าอยากได้ความยุติธรรมแบบรวดเร็วก็เอาปืนยิงคนร้ายเลย เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกสิ้นหวังสิ้นหวังเป็นอย่างมาก จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้ามาสร้างความเชื่อมั่นจับคนร้ายให้ได้ และอยากให้คดีคืบหน้าเร็วกว่านี้ค่ะ ก็ให้กฎหมายนะคะ เข้มแข็งให้คนร้ายได้กลัวบ้างค่ะ